สวัสดีครับ วันนี้มีแหวนหนึ่งวง นี่เป็นตัวเรือนเป็นสแตนเลสนะ เน้นความทนทานสแตนเลสใส่ยาวๆเลยดูแลรักษาง่าย ล้างน้ำเปล่า สบู่ยาสีฟันก็ได้ครับ ถ้าเกิดมีคราบสกปรกนะ นี่ หัวเป็น แก้วขนเหล็ก หรือว่าไหมน้ำตันนะ ไม่แพง 300ก็จะส่ง 50 บาทถ้าจะส่ง 50 บาทนะ นี่ ไซส์อยู่ที่ประมาณ 57 58 นะ ถ้าวัดอย่างเงี้ยมัน คือสำหรับคนนิ้วบานออกข้างนะ 58 แต่ถ้านิ้วทรงกระดูกโตเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้นิ้วตัวเอง 56 ก็อยู่ระหว่างเนี้ย 56 ถึง 58 แต่นิ้วผมอ่ะมันประมาณ 58 59 ไง มันก็จะ ฟิตหน่อย ข้างนี้ใส่ได้พอดี สวยเลยนะครับ สวยเลยสวยเลย ไหมน้ำตันก็มีคุณสมบัติดีนะ ไล่คุณไสยสิ่งไม่ดีสิ่ง อัปมงคล เนี่ยป้องกันได้ดีเลย ไหมน้ำตันของไทยเนี่ยดีสุด นะฮะ แก้วขนเหล็ก นี่ ก็คืออันเนี้ยนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ไปก่อนฝากกดซับ โอ้ย ฝากกดซับกับกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ แหวนพวกนี้คงทนนะ ค่อนข้างทนเลย ค่อนข้างทนเลยนะครับ ค่อนข้างทน ทนมากเลย ใส่ไป 3 ปียังไม่พังเลยนะ 3-4 ปียังไม่พังเลย ใส่ไปแล้วดู เป็นแนวคาวบอย เป็นแนว เรียกว่าอะไร คาวบอยหน่อย ก็สวยนะ แหวนแปลกอย่าง ทำความสะอาดก็ง่ายครับ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ใส่แล้วถูเลย นะ ข้างล่างก็เป็นรอยเชื่อมนะ เป็นรอยเชื่อมจากช่าง โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ